สาวๆ คะ ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังบลูทูธน่ารักน่ารักที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ขอแนะนำนี่เลย หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Airpro หูฟังบลูทูธที่แถมฟรีเคสซิลิโคนเลือกได้เองกว่า 16 แบบ Airpro เชื่อมต่อง่ายแค่เปิดเคส สามารถรองรับการใช้งานได้ 100%ทั้ง iOS และ Android สามารถใช้ห้อยกระเป๋า ห้อยพวงกุญแจ พกพาสะดวก รับประกันคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน ได้ของจริง สบายใจหายห่วง หูฟังยี่ห้อ Airpro มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก มีเคสให้เลือกกว่า 16 แบบ ชาร์จผ่าน USB Type C มีไมโครโฟนในตัว สามารถใช้คุยงานได้ คุยประชุมได้ ไม่ต้องพกมือถือ Airpro มาพร้อมกับระบบ Easy Connect สำหรับ iOS การเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เปิดฝาเคส แค่นี้มือถือของคุณก็จะเชื่อมต่อให้เองอัตโนมัติ และสำหรับ Android เพียงแค่เปิดเคส และเชื่อมต่อเข้ากับบลูทูธมือถือ ตัวหูฟัง Airpro มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ใส่แล้วไม่มีหลุด มีเสียงชัดเจน เบสหนัก เหมาะกับการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หูฟังนี้ยังสามารถกันน้ำได้ในระดับ IPX5 กันเหงื่อ สบายหายห่วงเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Airpro ตอนนี้ทางร้านเราลดราคาพิเศษเหลือเพียง 599 บาท แถมฟรีเคสซิลิโคนเลือกได้เอง 1 แบบภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกที่ปุ่มกดสั่งด้านล่างได้เลยค่ะ ส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเรา